สวัสดีค่ะ พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้าเบิ่งแมงกินนู่นจ้าเต็มเลยจ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะมื้อวานเพิ่นเอาไปแซ่บแซ่บนะจ้าเอาไปขัวค่ะไข่ทุกโตเลยเด้อจ้ามื้อนี้เพิ่นก็สิพามาเอาแมงกินนูนอีกนะจ้าแมงกินนูนก็อยู่หลังบ้านของเฮาค่ะอยู่ต้นบักย่อนะจ้า
นี่นี่นี่
เบิ่งเพิ่นใส่เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่อุ้ยหลายคักหลายแน่เบิ่งแน่จ้า
ข้างบนแห้งหลาย
พุ่นพุ่นค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิคอยเอาไปไกลๆให้เบิ่งนะจ้าเบิ่งพี่น้อง บ้านมีผู้ใดเคยกินบ่จ้านี่แมงกินนูนเหลี่ยมนี่จ้าเบิ่งแหน่ แม่บุ้ยแม่อยู่นี่ก็หลายแม่แม่เบิ่งพุ่นน่ะ
เห็นแล้วเอาเอาเป็นหมองเป็นหมองไปก่อน
ปาด พี่เด้อ พี่เด้อพี่เด้อหม่องหนึงปา
นี่นี่ทั้งหัวมึง
ด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มเลย พุ่นอุ้ยบินเต็มเลย เอาเคาะใส่น้ำมาเลย อู้ยลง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 บินแล้ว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 บินอู้บินหลายส่วนหลายเลยนั่นน่ะ
ตอมันอยู่นี่มันจังบินมาจับมึง
อู้ พี่พี่ทางหนึ่ง นี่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 
ต่อ
นี่ อู้บินออกหลาย
ตอนนี้ต่อมา
อู้บินหลายออกกวน
บินเต็มเลย
อู้บิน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  นี่
โอ้ยบินเต็มหูเลย
อะไร อุ้ย มันแสบไหมมีแต่แม่ไข่เลยดิ
เดี๋ยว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 
พูนตัวหนึ่งอยู่หุ่นเทิงเทิงหุ่น หุ่น
หุ่นแม่
อืม หักใบเคาะใส่กะละมังเลย
ผมมีจักตัว
เออบินออกหลายกลัว
เดี๋ยว
ตัวนี้หักงาวเลยติ เออค่อยกองค่อยกองเสียดายอันใบมันให้มันเก็บเอออุ้ยหักเอ้ยหัก
ที่ใดใบมัน
อู้บินเซอสะเลย
เต็มเลยต่อต่อติ๊กไว้พี่ติ๊กไว้พี่นี่
บินเซอสะเลยเห็นพุ่นน่ะ ลงใส่กะละมังเซอสะเลย
ต่อต่อ เต็มเลยต่อ
เต็มเลย สลานงานหนึ่งหูงานหนึ่งข้างเทิงนี่เอาได้บ่ เทิงเห็นดาวหุ่นเทิงเทิงหุ่นน่ะ
เดี๋ยวมาเศร้ามัน
นั่นน่ะ
ได้ได้เดี๋ยว
เอากองกองมา เอาผู้หนึ่งถือกะละมังไว้ข้างล่าง
ที่กระมังไว้ละ
ได้บ่
ได้ได้
อู้ยบักย่อสุก อิบ อู้ยบินหนี้หมด โอ้บินหนี้หมดแล้ว
เต็มเลย
หน่วยบักย่อลงมา
ติ๊ก
บินเต็มเลย
เอาน่ะ
หลายหักว่ามันต่อ
คุณงานนั่นแม่นั่นแม่ขึ้นไปหักเอาแม่
โอ้
บินจนเป็นตะย่าน
หุ่นมันหลายมันหลายแห้งนี่
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ย่างมาหมองนี่บ่เห็นนี่
งาบักอันนี่มันกัน
แม่ นั่นแม่
หุ่น เต็มเลยโอ้ยบินตำ
นี่ทำกินอย่างอื่น
เก็บใบบักย่อออกโอ้ยหลายเติบหลายก็เมื่อวานนี่ มื้อนี้เฮาขึ้นหักเอาเนาะมันก็เลยได้เสียดายใบบักย่อเด้นี่ หน่วยบักย่อก็หลุดมานำทางนี้ หน่วยย่อหลุดมานำเลย เอาดองก็ได้เผิงก็แซ่บแซ่บเด้บักย่อนี่ อุ้ยตัวนี้ไตทองข่อย เขาได้ซ้ำหมู่บ้านให้แม่นี่ตัวนี้จับมือเลย
หลายกูมาว่านน่ะเนาะ
อืม หลายก็หมู่บ้านอยู่ทางผุนหลายหลายผุนทางผุน
หลายปะติ๊ก
ไปไปเอาทางผุนอีกปะเอาทางผุนเพิ่มอีก
เก็บไปไปเอาเอากะละมังไว้นี่แหละเนาะเอาไม้เนาะ
เออ
เทน้ำมันนะ
พูดผุนมันบินหนีหมดหมดเหรอ เทน้ำออกมันหนักโพด
มีตำๆอยู่อยู่
โอ้นี่ฟังทางหนึ่งกำลังหลายเบิ่งนี่จ้ะ เพิ่นสิจับไปเบิ่ง
พึ่งอย่าพึ่งไว้จับ
บักหลายเลยตัวนี้
กำลังจับใบกำลังจับใบ
เออกำลังจับใบเต็มเลยพูนฟังทางหนึ่งก็มีติกหลายคัก
นี่มังนี่สอง
นี่ตัวหนึ่ง จับแห้งก็บ่ได้เด้จ้านี่บินหนีมือเด็กขันเฮาจับแห้งนี่
นี่สามมันก็
มีอยู่ทุกใบทุกมุมบ่โลด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกำลังไข่เนาะจ้ะแซ่บแซ่บ
นี่แม่มองนี่มองไฟตาสั้นๆนี่ก้อนนี่
นี่ นี่เห็นบ่นี่อุ้ยหล่นหล่นลงแล้ว
แม่
หืม
นี่มองนี่ก้อนนี่บินดิ
บินบิน
บินนี่
บินโทษจะหักได้บินหมด เฮ้อน่ะเห็นเราบินแล้วบินแล้ว
บินนี่เบิด
เออบินพุ่นน่ะบินแซวสะเลย อู้หลายคักบิน
เกาะหัว มันไปยืนอยู่น่ะมันเกาะเจ็บ
สอนสอนสอนน้อยสอน
อู้
โอ้ยสวัสดีเลยนะ
น้ำยุเขียนมัน
เออ
เออสอนแล้วฉันละ
มันมากินใบบักย่อจะว่าเมดจะว่าโหลนหมด นะ อู้เสียงบินนะ
บินเสียงคือตอนี่
อ้าวแม่มีบอลนี่เทปมั้ง
เออ
บินเสียงคือนี่มันเกาะ
นี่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 
เออ มันออกเออมันออกมันออกได้ขึ้น
อ่า อืม
นี่
พี่พี่ตำตำหนีหน่อยเห็นนะ
มันอ่ะ
คืออ่าวนะ
นี่ซุปบึ๊บ
เดี๋ยวซุปสันเอาใส่
ซุป ซุปเออออก <laughs> มันก็ออกได้คือเก่าเนาะ
มันก็บินหนีก็ออกหนีเขาเลย
สอนสอนไหม ท่านขึ้นข้างบนขึ้นแง่มดแดงน่ะ
เออของมันบินได้เนาะ
ท่านขึ้น
เดี๋ยวทางนั้นหน่อยเออซุปเขาทางนั้น
เออท่านเข้าไปเลย
เออ
เออสั่นสิ
คือแง่ไข่มดแดงนี่
เอามาอีกทั้งใต้นี่
เพิ่นอู้หลายคัก
ทั้งใต้อีก
หลายหลาย
มันเชี่ยง
หมู่บ้านมันแสบเสร็จแล้วเนาะขัวใส่หอมใส่ตะไคร้มันก็แสบมันมีไข่มัน
เออจะกี่ตัวเขา
อู้แต่นี่คัก เอาไปป่น วันนี้เอาไปตำป่น
เออตัวนี้คือได้หลายนี่
อู้ตัวนี้
เอาขันนี้พอตัว
ฝ่าฝ่าลงมา
อืม
เป็นไปได้
เออ
มันปากช่วง
ได้ปะ
ใส่ตัวเนาะ
หลายยืนปะ โอ้ยตัวนึงใต้หลังข่อยเอาออกข่อยแน่
เพียเป็นไปได้
น้อยน้อยเอาออกข่อยแน่อยู่ในเสือ
วายจับนี่อยู่ไหม ไหนแมวออกให้ พอเรื่องมันถือใหม่นะ
เออ เออ
โอ้ยอยู่สูง บินหนีหมด
ท่านคือเขาแยกกับมองหันนี้เออ
เออ ตัวใดเขาตัวอันนั้นถุงปุ๋ยกับจังใดตัวใดบินหนีกับปล่อยมันมากินมืออื่นอีก
ไปอีก เออ เออไอ้ทางใต้นี่ตัวใต้นี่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 
นี่มันก็จับอยู่ได้นอนบ่หนีเด้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ไม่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 เชี่ยง
ไม่เคียงไม่เคียง
เอา
อ่า
เนี่ยมันตลาดได้หลายขึ้น
ได้หลายบ่แม่ อู้ตัวนี้ไต
คนเป็นกำคน คน
เออ
ยังไม่
ตัวบักย่อ
เออ
หนีก็หลายอยู่นี่
มีต้นเดียว
เอาอีกเลยอีกยังรอก่อน
มันห่อนเหรอวะมันเลยมากิน มันเอามันเลยมากินย่ำนี่
ไม่มาหรอก
เอ้า เลยมากินบักย่อ
มันน้ำมันนี่เลย เออบัดได้ตลาดแล้วทางขึ้นที่แง่มดแดง
อืมนั่นน่ะงานน่ะน้อยๆน้อยๆนี่
เออนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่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 เดียนยาวๆไปนี่
เออน่ะเห็นนะ
โอ้
เอาเข้าไปในใน
มันมันเข้าบ่ได้มันเข้าบ่ได้มันนั่นถุงปุ๋ย เออ
เออ
เออเข้าแล้วนี่
เออเออนี่ละเออทำไปนี่ เออ
เออ
เออเอาขึ้นข้างบนเรื่อย พี่พี่ทางกบ ทางถึงข้างบนนี่
เออ อ่า ไปได้หลายแล้วล่ะ เอาเทศ
นี่บินเต็มเลยตองนี่เนาะ
อืมบินเต็มเลย อืม
เฮ็ดแต่สีมันก็สีแดงมันก็แล้วแล้ว
อืม
แต่
โอ้ได้หลาย จะเป็นกำเป็นกำเลย โอ้มื้อนี้มากินหลายกว่าเมื่อวานเนาะ โอ้ยเบิ่งตัวนี้มันดูดข่อย
ไป
นั่นล่ะ ไปออกไปเบิ่งข้างนอกบัดนี้
แน่บางที
มื้อเช้าไปขัวแซ่บๆเนาะแม่ น่ะ
แซ่บตัวมันกรอบคนเองเขาสิแซ่บ
อืม อืม มื้อเช้าขัวบ่กรอบปานใดแต่ก็แซ่บอยู่เดะมันไข่เนาะไข่เต็มท้องเลย อันนี้แช่น้ำไว้แช่น้ำไว้ให้ขี้มันออกจักหน่อยแล้วก็เอาไปคั่วมื้ออื่นเช้า
ไปเนี่ยอาไปเลย